แล้วมีแต่ยิงปลากดเออปลารด
วังวังนึงนี่มันกินสังใดวังนึงเนี่ย
มันก็ดึง มันก็หลีดคอยมันหลุดไปนะ
รีบไป
ดึงขึ้นมาแล้วมันดึง
ดึงขึ้นซ่าเดี๋ยววังนึงเนี่ย
ดึงมันอยู่ในหินวะมันดึงบ่ขึ้นนะ
นะ
เดี๋ยวมันเป็นหินนะ
โอ้มันเป็นหินดีบัดเนี่ย
เอ้าหูบัน
ปรากฏ ปรากฏมักอยู่เดี๋ยวละ
อืมมันเป็นหินที่
ลืบหินน่ะ
นะ
โอ้ยเป็นฮ้อนแท้
ห้อง
ให้เขาเอิ้นอย่างโพงพางปะนะ
เออ ฟังฟัง
เอาจึงอยากโตดิ ไว้สิไปซื้อเงี้ยตับมาเมื่อใดก็บ่ได้ไปซื้อเนี่ย
กลับ กลับ มันหลุดมันก็กิน
ฮะ
ถ้ามันหลุดไปแล้วมันบ่กินอีกนิดนึง
บอกกินแล้ว
มันจะบอกกันสิ
เอามันก็หาหมูมันหนีไปแล้ว ยังป่าสร้อยมันเข้ามาเป็นฝูงเนี่ย ปล่อยให้มันหลุดลงไปตัวนึงเนี่ย
เป็น
ไปเบิด
เป็นมันก็ผลมาทางดึง
พากันหนีเบิด
ทางมันหลุดแล้วมันดึง ง่าย ก็กินดีกว่า
ปลารดตกปลารดกันจังที
เออ
ยังมีทางเข้าไปติ
ก็มันนี่เข้ามือต้น ของสะพานนะทางฝั่งนั้นนะ
นะ
ฝั่งนั้นนะฝั่งนั้น
แล้วก็ขับรถเข้าไปฮอตมันติ
รถผ่านได้เบิดหัน
นะ
หกล้อหกล้อเขาก็เล่นมันทางคอนกรีตนะ
โอ้
เข้าไปในนี่เป็นทางคอนกรีต
ครับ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 จะหารู้ก่อนเนี่ย
มันเป็น ลูกรังแต่ของชลประทานนี่น่ะ
เกิดเกิดอยู่ลมสักยังบ่รู้จักบ้อนเบิดเลยเนี่ย เกิดเป็นไทยบ้านติ้วบ้านไหวแท้ๆบ้านโซกแท้ๆ
ใครมีคือให้มันกิ้วมันกิ้วนี่เขาอยู่เด็กเขาก็เป็นคอนกรีตแบบ บ้านวายเป็นระเบียบ ใครมี
<laughs> ความพัฒนามันต่างกันวะ
พัฒนาแบบคนละทางกันสิ
อยู่อยู่ที่อบตนะ
อืม
อยู่ที่นายกนะ
ทางอื่น
พัฒนาบ่พัฒนาก็อยู่ที่นายกนะ
นี่จริง
ได้นายกดีกับพัฒนาดีนะ บ่ดีอยู่ตินายกคนเนี้ย มันว่าอ่ะ <laughs> บ่รู้กับเขาก็
ปัจจุบันไหวกันนะ
นะโอ้ยผมอยู่สำเรา
ห้องบ่ง ดีคนละอย่างนะ
ดีคนละอย่าง ก็พัฒนาไปอย่างหนึ่ง
ปะปะ
อย่างอื่นก็พัฒนาอย่างอื่น นี่เด้อันลอยกระทงเนี่ยไล่เรือไฟ
คนเดียวกัน
ไล่เรือไฟก็นึกว่าเรือไฟลำบักใหญ่เว้ย
เป็นโค้งเต็มหันแล้วนะเป็น
เรือไฟว่าอยู่ ไอ้ซอยวัดศรีหัตถ์วะเดี๋ยว แม่นบ่
บ่นี่อยู่ที่แยกของบง
เด้อ
กันที่เฮ็ดกันนี่นะ
เด้อ อันแล้วเรือไฟอยู่พุ่นเด้
จากบ่รู้ของพ่อมาเป็นนั่นบ่รู้
เด้อ
สี่ครับ
เห็นเป็นเรือไฟอยู่ก่อ เรือไฟน้อยนะ
อืม อืมครับ
ตรงนี้คล้ายกับกับไอ้ เพิ่นบวงสรวงบ่
บ่
บายบวงสรวงแม่น้ำ
ก็ธรรมดานี่นะเรา บ่ได้บวงสรวงหรอกนะมันเป็น
เด้อ ลอยกระทงว่าซั่นเด้อ
เออ น้ำ มีคนงานนะ บวงสรวงต้องพ่อคุณพูดแนว ต้องงานพ่อคุณนะ
มอเลยเด้อเนี่ยงานพ่อคุณก็เลย
อืม
ของราชอ่ะ เอาดึงขึ้นมาจากตัวเด้อ
กินไม่ทำได้หลุดจริงเลย มันค่อยพูดว่านึกว่าปูหรือว่ามันเกาะหินเลย
อืม
ปลากิน
ถ้ากระซักตึกหน่อยนึงนี่ติดเลยนะ
เออ นะเบ็ดมันขาดดึงมันขึ้นนะ
อืม
แสดงว่าปลามันกินแล้วมันเข้าไปในหินมันหลุดที่เขาหลุดเนาะมันก็หลุดปูนแตกดิ หินกันเลย
กิน กินแล้วมันแล่น
ไม่เท่าก็กินดีอยู่ต่อเขาก็วิตกันนี่ ทำกับกิน
เอาได้ไล่จังวะเนี่ยซะนะ
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้จะโผล่เห็นยังกำลังมา
เอาเลย
พอมาห้องนี่นะ แต่ว่าเช้าก็ได้อยู่
เข้าไปไว้ละ
เออ ไปเช้า วิทย์กันแต่ตีสี่ตีห้า
เด้อ
เลาะเดินสายยึดนี่
อยู่สมประทานเนี่ยบ่
ฮะ มีไปไปหาตีสี่ตีห้าเลาะยึดเลย
โอ้เดี๋ยวสิมาเลาะซองแต่เช้าสินะ
ยามเช้าล่ะคนหลาย สวยมันฮ้อนเขาบุญมาแล้ว เช้าก็บ่กินนี่เดินไม่สวยมันกินแต่ยามเช้า เขาดึงเอาดึงเอา กินนะนี่ก็
อ๋อคันมันมันสิกินมันก็กินเบิดมื้อน่ะปลาน่ะ คัน
ถ้าปรากฏนี่ทำกินมันกินมันไม่ยากเลยไม่ไปตอดเลย
มันดูดเข้าไปก็ซักไปรถเนี่ย
อืม
คือปลาดุกเนี่ย
เม็ดเดียวก็ได้หลิบรถ ถ้าปลาน้อยเราต่อกินเนื้ออยู่นั่นน่ะ
มันโชบ โชบมากินเหยื่อแล้วก็ไป
คือกับสลามฮะมันไปนะฮะ
อันน่ะคือสลามนี่นะ
มันเป็นกินปลาสลาม
สลามน้ำจืดกันนะ <laughs>
มันยังคือปรากฏครั้งปลาตั้งแต่เขาหัน อันนี้มันมีมีแต่ปลากดเลี้ยงวะเออเลี้ยง
ปลากดเลี้ยง กังตัวใหญ่
มีว่าบ้านนี่
บ้านเราบ่ค่อยมีดอกบ่มีดอกมันอยู่นำแม่น้ำใหญ่
สังเคียนท่านบ่มีจริง
คันเขาเอามาปล่อยมันก็มี
แต่ปลากดเลี้ยงก็หลายของเลี้ยง
ปลากดเลี้ยงมันอยู่แล้วบ้านเราอะมันหลายอยู่แล้ว
เอาไปแกงเบิ่งอันนี้ ไม่ขึ้น
เคียนยิ่งหลายกดเลี้ยงอะ
อันกระโดดมา โอ้ยกินเบิด นี่ ฮ้อน ผมจ๋า กินก็กินแล้วมันไม่รู้เป็นนี่ดอกปรากฏนะ
บ่ บางเทื่อก็เอาลงรถก็กินรถน่ะเนาะ
เออถ้ามันกินมันโยนไปมันกินรถก่อนมันนะ
เห็นเพิ่นติกอยู่แถวบ้านคือกันน่ะ
เรื่องความกินปรากฏ ถ้ามันมีมานะทำ
เอาย้อนลงไปบ่พอสองนาทีก็กินก่อ
เออ
บางเทื่อย้อนลงไปรถกินรถน่ะ
กำลังที่เอาไปปีหน้ามันก็พันได้ปีนึงกินแล้วนะโม่ไม่ได้เลยนี่จริง
นั่นน่ะ
ไม่ต้องยี่ดิ อ๋อจะไปดู เข้าไปแม่นะเข้าไปนะ
ไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป โอ้แต่เสียดายตัวนี้เนาะ เออ